สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกันเหมือนเดิมนะฮะ ก็วันนี้ก็คงจะมาทำนาย ดวงนะครับ หรือช่วงเวลาของ ของเดือนมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งในช่วงเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยก็มี ตำแหน่งดาว ซึ่ง เป็นตำแหน่งซึ่ง อยู่ในมุมซึ่งให้โทษซึ่งกันและกันนะเช่นดาวอังคารเป็นดาวสงครามนะครับ ทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ นะครับ แล้วก็ทำเป็นมุมอย่างนี้นะฮะ เป็นสี่ต่อกันนะครับ กับเล็ง มฤตยูนะครับ คือตำแหน่งราศีเมษเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาคิดเขาก็บอกว่าเป็น ตำแหน่งของลัคนาดวงโลกนะครับ อันนั้นก็คือหมายถึง ของทั้งโลกนะครับ แต่บังเอิญว่ามันไปตรงกับ ดวงเมืองประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยตั้งลัคนาดวงเมืองที่ลัคนาราศีเมษนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองสามสองห้า เป็นการ คิดว่าวางลัคนาดวงไว้ตามนั้น นะครับ ก็มีดาวอาทิตย์คือดาวหนึ่งนะครับ อยู่เป็นตำแหน่งมหาอุด อยู่ณตำแหน่งราศีเมษนะครับ แต่ดาวประจำ เรือนราศีเมษเกษตรเดิมเนี่ยคือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารก็คงจะเกี่ยวข้องกับพวกอาชีพพวกทหารหรือพวกนักกีฬานะครับ หรือสมาชีพพวกนั้นนะครับ แล้วถ้ามีดาวอาทิตย์เนี่ยนะฮะเป็นดาว คู่ศัตรูเนี่ย เป็นดาวมหาอุดไปยืนอยู่ณตำแหน่งในเรือนราศีเมษ นะครับ ก็แปลว่าอาทิตย์เป็นมหาอุด อาทิตย์เป็นตัวแทนของอาชีพข้าราชการตามหลัก โหราศาสตร์ไทยนะครับ เช่นตำรวจทหารข้าราชการทั้งหมดนะครับ เป็นมหาอุด นะครับ ก็หมายความว่าคนที่ประกอบอาชีพ ข้าราชการในเมืองไทยก็จะมีความมั่นคงสูง นะครับ มีอำนาจ มาก อาทิตย์เป็นตัวแทนของ เช่น อาชีพพวกพ่อค้าขายเพชร หรือคนมีฐานะ หรือคนมียศศักดิ์ มีตำแหน่ง ครับ ก็หมายความว่าดาวดวงนี้เป็นมหาอุด นะครับ ใครที่เกิดลัคนาราศีเมษ ใน ในวันนั้นๆปีนั้นๆนะครับ ก็แปลว่าเป็นคนซึ่งมีลัคนาดวง กับ ตรงกับประเทศตัวดวงดวงเมืองประเทศไทยนะครับ เวลาเศรษฐกิจจะขึ้นหรือจะลงเลยนะครับ ดวงคุณก็จะขึ้นลงตาม ตามดวงเมืองนะครับ ก็อาทิตย์จะหมดฤทธิ์ก็ต่อเมื่อ ช่วงหน้าหนาว เมื่อดาวอาทิตย์นั้นตกอยู่ณตำแหน่ง ในเรือนตรงกันข้ามก็คือตรงนี้นะครับ เรือนราศีตุลตั้งแต่ กันตุล พิจิกช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงอับแสง ก็แปลว่าเป็นในช่วงของช่วงหน้าหนาว นะครับ อ่าเพราะว่าอาทิตย์หมดฤทธิ์ อะไรที่เกี่ยวข้องกับระบบการบริหารประเทศเกี่ยวกับข้าราชการการเมืองเกี่ยวกับนักการเมืองเนี่ยนะครับจะมีเรื่องเสื่อมเสียเนี่ยก็ช่วงนี้นะครับ ช่วงหมดฤทธิ์ไม่มีฤทธิ์แต่จะมีดวงจะสูงขึ้นก็ต่อเมื่อตัวเองไปเป็น อุจจาวิราชแล้วก็เป็นมหาอุปเป็นแล้วก็ลงมาเป็นอุจจาภิมุขประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าราศีเมษนะครับแต่โดยรวมแล้วในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับเป็นวันซึ่งให้ผลชัดเจนกับ ดวงชาวโลกทั้งหลายนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งผมจะพยากรณ์เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของ ตำแหน่งดาวเสาร์นะครับ เล็งกับ ดาวคู่ศัตรูคือดาวอังคารดาวแห่งสงครามนะครับแล้วก็ทำมุม ต่อกันเป็นสี่ราศีนะครับอย่างนี้นะครับเมมฤตยูมฤตยูนี่ก็แปลหมายถึงดาวเพศภัยนะครับหมายถึงผลร้ายแต่ผลดีก็คือมฤตยูคือดาวแห่งการพัฒนาเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนยุคนะครับมฤตยูเนี่ยจะอยู่จะอยู่หนึ่งราศีนี่ก็ประมาณเจ็ดปีนะครับจะวนมาทับลัคนาดวงเมืองได้ก็ต่อเมื่อครบแปดสิบสี่ปีนะฮะก็เข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะออกก็ไปอีกนับไปอีกเจ็ดปีก็ประมาณ ช่วง ปี หกห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแต่ในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนา แบบเขย่งก้าวกระโดดนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาลองมาดูผลกันนะฮะเมื่อดาวสงครามนะครับ ทำมุมเล็งกับ ดาวเสาร์เป็นดาวโทษถูกเนี่ยมันจะเกิดอะไรเช่นอย่างแรกสิ่งที่มองเห็น ให้เห็นชัดเลยนะก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเช่นมีการเกิดอุบัติเหตุ ครั้งใหญ่ นะครับเช่น รถชนกันเครื่องบินตก แต่ถ้าเรามองเป็นเรื่องของดาวสงครามอาจจะมีการ การการสู้รบกัน ไปในมุมฟ้างนะครับแต่จะมีถึงแม้จะมีอยู่แล้วแต่ก็กลับจะ มี เยอะ มากขึ้น ขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันไปเกี่ยวข้องกับดวง ดวงลัคนาดวงประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องระวังนะครับเราขับรถขับลาไปใน ในที่ไหนเราก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุจะขึ้นรถขึ้นลาในช่วงนั้นนะครับตั้งแต่วันที่สิบสามมิถุนายนเนี่ยนะครับสิบสามมิถุนายนสิบสี่มิถุนายนเนี่ยก็จะเห็นผลชัดเจนมากนะครับแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปทั่วโลกไหมมีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับจะส่งผลอะไรกับประเทศไทยไหมก็ส่งส่งผลเช่นกันนะครับเราใช้รถใช้ลาในช่วงนั้นนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสามเนี่ยยาวจนกระทั่งดาวทำมุมเข้าหากันเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับก็ ไล่ไปจนถึงช่วงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับช่วงนี้ก็ขับรถขับลาก็ต้องระวังนะครับ ระวังเรื่องเอ่อ เช่นการมีการ ทะเลาะเบาะแว้งนะครับเช่น เรียกว่าลักษณะอย่างนี้มองว่าเป็นเรื่องของการยิงกันหรือเป็นกระสุนนะครับกระสุนลูกปืนหรือของมีคมนะครับก็ต้องระวังในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของโลกเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ในประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมก็ต้องรอดูกันว่าดาวดวงนี้นะครับทำมุมต่อกันจะให้ส่งผลไหม นะครับแต่ในสถิติที่ผ่านมาก็เคยมีการเปลี่ยนแปลง มาแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับลองนับย้อนหลังกลับไปทุก แปดสิบสี่ ปีเนี่ยนะครับว่าประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับก็หวังว่าเราคงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นก็ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลง ไปในเชิงมีการพัฒนาประเทศ ที่ดีขึ้นนะครับ ดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนานะครับมฤตยูเป็นดาวแห่งการนำผลเสียก็คือเรื่องของโรคภัย นะครับ การเกิดโรคใหม่ๆก็เหมือนกันและในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมีตำแหน่งดาวใหญ่ดาวเสาร์ดาวพฤหัสเนี่ยหรือดาวพุธดาวอังคารดาวพวกนี้จะเดิน โคจรแบบ เดินเร็วเดินช้าด้วยเดินเดินถอยหน้าถอยหลังอยู่นี้นะมันจึงเกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดเหตุการณ์เกิดโรคภัยมีโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องต่างๆนะฮะก็ลองดูกันนะครับนะครับว่าในช่วงวันที่สิบตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับความเด่นชัดก็ผมก็จะเริ่มขอให้เริ่มเป็นตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ช่วงนี้นะครับวันที่สิบสามก็ได้นะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่มันเด่นชัด เรื่อยไปนะครับก็ท่านที่มีการเดินทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะหรือท่านที่กำลังเอ่อเล็งเห็นว่าตัวเองจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการ การเดินทางไกลๆเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับก็ลองดูกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นการทำนายล่วงหน้าก่อนสามเดือน นะครับก็ลองดูนะฮะก็ คงมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับเพราะว่าดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงความเจริญมันเกิดขึ้นละนะครับก็มันจะมันจะออกมฤตยูจะออกจากราศีเมษก็ต่อเมื่อ ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงประมาณเดือนที่เท่าไหร่นะครับต้องเปิดปฏิทินเช็คกัน นะครับก็โอเคก็วันนี้ก็คงทำนายประมาณนี้มาเตือนภัยกันนะครับเดินทางกันในช่วงนั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับโอเคขอให้ทุกท่าน โชคดี นะครับสวัสดีครับ